สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาเจอกับป้าแม่บ้านบ้านนอกอยู่แล้วนะคะวันนี้ช่องป้าแม่บ้านบ้านนอกจะมาทำสังขยาหน้าไข่ค่ะเพราะจำได้ไหมคะคนที่ติดตามป้าวันก่อนป้าทำข้าวเหนียวมูนทำเยอะมันยังเหลือนิดหน่อยแต่อยากกินอะไรมันๆหวานๆข้าวเหนียวมะม่วงพอแล้วอยากกินไข่ที่ว่ามันเข้มข้นด้วยน้ำกะทิ วันนี้ก็เลยคิดว่าเหลือข้าวเหนียวมูนกล่องหนึ่งป้าจะมาทำสังขยา หน้าไข่กินกันกับข้าวเหนียวมูนนะคะพี่น้อง ส่วนผสมเราไม่มากไม่มายจริงๆอ่ะต้องใช้ไข่เป็ดด้วยเพราะไข่เป็ดสีสวยได้ทำให้เนียนแต่ป้าไม่มีไข่เป็ดป้าก็เลยเอาไข่ไก่นะคะแล้วไข่ไก่วันนี้ไปซื้อก็นึกว่าเป็นผักขี่มอไซค์มาโยนโรบแตกก็เลยอยู่ในสภาพนี้ป้าใช้ไข่ไก่สี่ฟองพี่น้องส่วนผสมไม่มากไม่มายไข่ไก่สี่ฟองสี่ฟอง หัวกะทิเข้มข้น ต้องเป็นหัวกะทินะคะถ้าอย่างนั้นไม่มันไม่นัวหัวกะทิเข้มข้นสองร้อยห้าสิบกรัม ซื้อมาแล้วมาคั้นเองพี่น้อง น้ำตาลปี๊บน้ำตาลน้ำตาลโตนดอ่ะสดๆอ่ะจะได้หอมหอมน้ำตาลป้าใช้สองร้อยกรัมไม่รู้จะหวานไม่หวานนะแต่ป้าคิดว่าหวานสองร้อยกรัม กับหัวกะทิสองร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็ใบเตย สามสี่ ใบใบเตยซื้อมาล้างให้สะอาดทุกซอกทุกมุมพี่น้องเพราะมันสกปรกเนาะล้างให้สะอาดส่วนผสมของเราก็มีไม่มากไม่มายนะคะไข่ไก่สี่ฟองเพราะว่ากินแค่สองมื้อมื้อเดียวคงไม่ไหวสองมื้อกับน้ำตาล โตนด หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมถ้าไม่พอก็เพิ่มเป็นสองร้อยเราเอาทุกอย่างลงผสม ขยำเลยพี่น้อง ใบเตยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ สังขยาจะหอมกลิ่นเราต้อง ป้าอนุญาตมือสาดนะคะเพราะว่าทำกินเองแต่ถ้าทำขายก็ใส่ถุงมือได้แต่วันนี้ป้าทำกินเองนะคะขอโทษที ถนัดแบบ แบบนี้เนาะมันง่ายดี ขยำไปเลยพี่น้อง เน้นตรงใบเตยนะคะกับน้ำตาลให้เละเลยจะได้หอมๆพี่น้อง น้องเขาถามว่าน้ำตาลทรายได้ไหมถามว่าได้แต่มันไม่หอมเท่าน้ำตาล ปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะพี่น้องนะ เราเน้นตรงใบเตยเพราะเราเน้นตรงกลิ่น เราจะไม่ให้ฟอง ติดไปเลยนะคะถ้ามีฟองเยอะหน้า สังขยาเราจะไม่เนียนนะคะพี่น้อง ฟองจะทำให้ไม่เนียนเราก็กรองเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาป้าบอกค่ะ คั้นก่อนนะคะพี่น้อง คั้นได้ทีแล้วใส่กะทิไปเลยกะทิสองหัวกะทิ สองร้อยห้าสิบกรัม ส่วนผสมทุกอย่างจะอยู่ใต้คลิปของป้าข้างล่างนะคะ นี่ป้าออกจะหมดเสียดายเป็นคนที่เสียดายของ ระหว่างที่เราคั้นอยู่นี่เราตั้งไฟรอไว้เลยพี่น้องโอ้ยโทษทีเลอะ เราตั้งเตาวางซึ้งให้ร้อนรอไปเลย ซึ้งของป้าก็ร้อนอยู่แล้ว เราเคี่ยวเคี่ยวไปเลยพี่น้อง ป้าจะกินแค่สองมื้อหรือสองคน จะไม่ทำเยอะ เพราะข้าวเหนียวเหลือน้อย เขาเน้นตรงขยำใบเตยนะพี่น้องนะ เอาจนกว่าน้ำตาลละลายหมด แต่ของป้ารู้สึกว่าจะเป็นก้อนเยอะเลยซื้อน้ำตาลมาวันนี้ ตาลเป็นก้อนมากเลย ไข่เป็ดถ้าไข่ไก่สองไข่เป็ดสองเป็นสี่นะแต่ป้าไม่มีไข่เป็ดจะทำให้สีสวยและ เนียนพี่น้อง แต่ไม่เป็นไรบางคนอยู่ต่างประเทศหาไข่เป็ดไม่ได้เนาะไข่ไก่ก็ได้ เรากินรสชาติเราไม่กินสีอ่ะสมมติว่าเราทำกินเนาะแต่ทำขายเราก็ต้องดึงดูดลูกค้าให้ได้ว่าเราทำยังไง ขยี้จน น้ำตาลละลาย คิดว่าได้ทีแล้วเอาเลยพี่น้อง อนุญาตเอาใบเตยออกไปก่อน ส่วนที่หอมอยู่ที่ใบเตย เสร็จแล้วเรามากรองแล้วพี่น้องกรองเศษน้ำตาลกรองเศษทุกอย่างออกให้หมดกรองฟองออกให้หมด เพื่ออะไรเพื่อหน้าสังขยาจะได้เนียน ทุกอย่างเอาออกให้หมดพี่น้อง เห็นไหมกรองแล้วยังมีเศษ เศษน้ำตาลไปก้อนเราจะไม่ให้มีเศษอะไรติดลงไปเลย เสร็จแล้วกรองอีกรอบนึงพี่น้อง กรองอีกรอบนึงป้ากรองใส่ที่ที่ว่าป้าจะเอาไปตั้งไฟเลยนะคะ เพราะเราจะไม่เอาฟองถ้ามีฟองอะซ้อนออกให้หมดนะพี่น้องเพราะจะทำให้หน้าสังขยาเราจะไม่เรียบนะคะจะไม่สวยไม่เรียบไม่เนียน เสร็จแล้วโอเคป้าจะขึ้นเตาที่ป้าตั้งไฟไว้ เพราะว่าต้องตั้งเตาให้ไฟร้อนรอไว้พี่น้องมาดูป้าก็ได้มา ตั้งเตารอไว้ หม้อที่นี่ที่ฝาจับก็ไม่มีพี่น้องโอ้ยขอโทษที่ฝาจับไม่มีหลุดหมดพี่น้องเอ้ยเสียหมด อยู่กันหลายคนเราไม่ว่ากันเราตั้งไปเลยพี่น้องเราไม่นานแค่สิบห้าหรือยี่สิบนาทีเพราะนี่มันไม่เยอะเนาะพี่น้องเนาะ สิบห้าหรือยี่สิบนาที สักสิบห้ายี่สิบนาที อันนี้ได้แล้วป้าก็จะยกไปเลยนะคะ พี่น้องโอ้ย คิดว่าเราคิดว่าได้แล้วเราปิดไฟยกมาเลย พี่น้องมาตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว ยกมาเลย ยกมาเลยเราก็มาตัดแต่งใส่จานกันเลยพี่น้อง แต่งใส่จานกันเลย สังขยานึ่งแค่สามสิบนาทีใช้ได้แล้วละ แต่งใส่จาน ก็ราดไปเลยหัวกะทิ หัวกะทินี่อย่างมันเลยพี่น้อง หัวกะทิกับข้าวเหนียวมูนวิธีทำป้าทิ้งให้เมื่อวานเลยนะคะ ถ้าคนติดตามป้าจะเห็นวิธีทำข้าวเหนียวมูนและหัวกะทิของป้าเมื่อวานแล้วคลิปเมื่อวานต่อจากเมื่อวาน วันนี้คืออยากกินสังขยา ทำง่ายๆพี่น้อง ตักได้สองที่เห็นไหมหนึ่งกระบวย แล้วก็ราดถั่วนิดหน่อย แม้กระทั่งถั่วป้าคลิปเมื่อวานมีนะคะ คนที่ติดตามป้าจะเห็นคลิปเมื่อวาน วิธีทำคั่วถั่วยังไงทำน้ำหัวกะทิราดยังไงนะคะข้าวเหนียวมูนยังไง
มันคงยากแล้วตอนนี้ ในชีวิตบอกคิดสิหาคน บ่ฝืนรอเจ้าคืน แต่มัน
แค่นี้เราก็จะได้แล้วนะพี่น้องนะ สังขยาไข่หน้าข้าวเหนียวมูน ทำง่ายๆใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก็ได้กินแล้วพี่น้องไม่ยากไม่อะไรมากมาย ไม่ยุ่งไม่ยากแค่กะทิส่วนผสมทุกอย่างจะอยู่ใต้คลิปของป้านะคะพี่น้องนะคะนะคะคลิปวันนี้สังขยาหน้าข้าวเหนียว หน้าข้าวเหนียวมูนก็มีแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าแม่บ้านบ้านนอกนะคะจะได้รู้ว่าคลิปหน้าป้ามีอะไรมาทำกินสู่กันอีกนะคะ คลิปวันนี้ก็สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย พี่น้องน่ากินบอมันนะคะมัน สำหรับป้าชอบอะไรที่มันมันหวานหวานไข่น้ำตาลกะทิ นี่แหละ ถ้าไปทะเลหรือว่าอะไรอ่ะไม่ต้องใช้ห่วงสำหรับป้าหายห่วงอ้วนตรุบตุ๊บป่องตอนนี้ไม่ได้โชว์กินเพราะอะไรเพราะอ้วนมากสวัสดีค่ะ